ต้องบอกว่าที่นี่ค่ะใส่ใจในเรื่องคุณภาพเสียงของการจัดประชุมสัมมนามากนะคะ ใครที่เป็นมืออาชีพทางด้านเสียงคุณดูสิคะห้องนี้ระบบซับเสียงของเราแน่นหมดเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าในความแน่นนี้เพื่อให้คุณภาพของเสียงนั้นนะคะ ได้แบบเต็มที่นะในการที่ใช้งานสำหรับห้องประชุมสัมมนาแล้วก็จัดเลี้ยงด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่อยากให้ข้างนอกนะคะแบบไปรบกวนชุมชนโดยรอบค่ะ เราก็เลยสั่งกระจกนี้เข้ามาค่ะ เพื่อแก้ไขปัญหา เราก็จะบอกว่ากระจกอันนี้คือกระจกที่ขออ่านข้อมูลเนาะกระจกลามิเนต insulate ค่ะ เป็นกระจกแบบ ห้า ชั้น ดูนะคะความหนาของเขาเนี่ย สามสิบมิลลิเมตรด้วยกันค่ะทุกคนคะ เมื่อมันมาประกอบกับตัวเฟรมก็ต้องบอกนะกระจกอย่างเดียวไม่พอค่ะ เราซีเรียสมากไปที่นี่เฟรมกำลังประกอบเลยทีเดียวนะ บอกว่าพอมาประกอบกับตัวเฟรมอันนี้ที่ชื่อว่า ยู พี วี ซี Frame มันมีระบบบล็อกนะคะที่เรียกว่า Multi Point Lock เขาเน้นย้ำเลยว่าที่นี่ต้องเป็นถึง สิบสอง จุดด้วยกัน หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่ามันจะแนบสนิทค่ะกระจกกับตัวเฟรมทำให้เสียงมันไม่เล็ดลอดออกไปบริเวณโดยรอบ คุณภาพเสียงดีที่เราใส่ใจในการบริการแล้วนะคะ เราก็ห่วงใยค่ะแคร์นะคะในชุมชนโดยรอบที่เสียงนี้ไม่ไปเล็ดลอดรบกวนทุกท่านนะคะ ก็ต้องบอกว่าเต็มที่ให้บริการใส่ใจทั้งผู้ให้มาประชุมแล้วก็ทุกท่านด้วยนะคะ